ดูกันยัง podcast สวัสดีครับ การเติบโตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความน่าอัศจรรย์และท้าทายไปพร้อมกัน ในขณะที่เราเปลี่ยนแปลงทำให้ทุกๆอย่างในชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนแปลงตามตัวของเราไปด้วย และก็ปรากฏเป็นผลรวมของประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมา หลายคนคงสามารถรู้สึกได้ว่า ในทุกๆวันที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตมีความซับซ้อนมากขึ้น ความง่ายดายของวัยเด็กกลายเป็นความทรงจำที่ห่างไกล ถูกแทนที่ด้วยสิ่งซับซ้อน เช่น ความสัมพันธ์ การเลือกทำงาน และความคาดหวังจากสังคม สำหรับคนเราแล้วนั้น มีสิ่งที่คุณจะสูญเสียเมื่อคุณโตขึ้น บางอย่างที่คุณเคยชอบทำในวัยเด็ก ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเราทราบกันดีว่าสาเหตุนั้นคืออะไร เมื่อคุณรู้สึกชอบบางสิ่ง มันไม่ได้มีเพียงแค่ตัวกิจกรรมของมันเองเท่านั้น ที่ทำให้คุณคิดว่ามันรู้สึกน่าสนุก จริงๆแล้ว คุณได้รับความรู้สึกจากเวลาที่ใช้ทำมัน ไม่ว่าจะเป็นการดูซีรีส์รวดเดียวจบ อ่านนิยายทั้งเล่มในวันเดียว หรือแค่เล่นกับเพื่อนๆของคุณ คุณตั้งเป้าหมายให้กับตนเอง ทำสิ่งที่คุณต้องการ หรือสามารถทำได้ในตอนนั้น ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นเพราะว่าคุณไม่ต้องกังวลในเรื่องใดๆ อย่างมากที่สุดก็อาจจะเป็นการบ้านที่ครูที่โรงเรียนสั่งในบางครั้ง แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณลืมทำการบ้านขึ้นมา คุณจะหิวตายในวันถัดไป เมื่อหลายปีผ่านไป คุณก็โตขึ้น ทำให้คุณต้องรับผิดชอบหลายอย่างมากขึ้น เวลาที่มีให้กับตัวเองก็จะลดลง คุณจะไม่สามารถดูซีรีส์ทั้งหมดทั้งเรื่องในหนึ่งครั้ง โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับงาน หรือแม้แต่มีเวลาเริ่มดูหนังสักเรื่องด้วยซ้ำ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม พอโตขึ้นแล้วก็ยังมีผลดีอยู่เหมือนกัน ในตอนนี้คุณมีประสบการณ์ คุณรู้จักโลกนี้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก จริงอยู่ที่คุณต้องรับผิดชอบตนเอง แต่คุณก็ควบคุมชีวิตของตัวเองได้มากที่สุดเท่าที่เคยมีมา คุณเคยได้ยินคำพูดที่ว่า ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งกันใช่ไหมครับ ในกรณีนี้ความรับผิดชอบเช่นการมีงานทำก็ทำให้คุณมีอำนาจที่เรียกว่ามีเงินใช้ขึ้นมาด้วย หลายๆคนมักจมปลักอยู่กับการนึกถึงวันวานเก่าๆสมัยเด็ก แต่ก็มักจะลืมกันไปว่า คุณยังคงทำทุกอย่างที่คุณต้องการได้อยู่ แม้จะมีข้อจำกัดแน่นอน แต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองอีกครั้ง บางครั้งสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ แต่ก็ไม่เป็นไร คุณยังมีเวลา ถ้าคุณลองคิดดูจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณต้องการเดินทางเที่ยวทั่วโลก ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้เวลาอยู่ในสถานที่แต่ละสถานที่นานเท่าไหร่ มันอาจจะต้องการค่าใช้จ่ายประมาณ 5,000 ถึง 20,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 175,000 บาท ถึง 600,000 บาทนั่นเอง มันดูเยอะมากใช่ไหมครับ แต่นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะสื่อถึง ถ้ามันสำคัญกับคุณมากพอ ถึงมันจะใช้เวลานาน แต่ในที่สุดคุณก็จะไปถึงมันแน่นอน สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนในวันนี้ที่สุดเลยนะครับ ก็คือ อย่าลืมตัวตนของตัวเองไปนะครับ เพราะว่าแม้ว่าเด็กตัวเล็กๆที่ดูซีรีส์จนจบในรอบเดียวในอดีตจะหายไปแล้วนะครับ เด็กที่ต้องการเดินทางไปเที่ยวทั่วโลก อาจจะเกิดขึ้นมาใหม่ในวันนี้ก็เป็นได้ครับ ขอบคุณครับ